สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีพระเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่น รวยทวีคูณนะครับเอ้ยทรัพย์ทวีคูณนะครับ รุ่นทรัพย์ทวีคูณนะครับ มา ทำคลิปให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ รุ่นนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ สวยงามนะครับ แล้วก็ ชื่อรุ่นนี้ก็ เป็นมงคลนะครับ ชื่อรุ่นก็ดีนะครับ รุ่นทรัพย์ทวีคูณนะครับผมก็ ทีมงานผู้สร้างนะครับ ทีมงาน ฟันน้ำนมนะครับ ก็ทีมงานนี้ไม่ค่อยเป็นที่รู้ไม่ไม่ค่อยผมไม่ค่อยได้เคยได้ยินนะครับ ทีมงานนี้นะ ฟันน้ำนมนะ ก็เป็น เป็นทีมงานที่สร้างรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็สวยนะครับ ผมเป็น เหรียญทรงรูปไข่นะ ไม่มีห่วงนะครับ ก็ ตลับเป็นสีน้ำเงินนะครับ ด้านหลัง น้ำเงินนะครับ เป็นทึบนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตลับแบบว่า ฝาจะไม่ค่อยทึบเท่าไหร่นะครับ เป็นแต่ว่าก็ มองไม่เห็นนะครับ ด้านในนะ นะ ตัวหนังสือกับ ตัวหนังสือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีทองนะครับ ด้านหน้านะครับ เขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม แล้วก็เหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีมีรูปเหรียญข้างหน้านะครับ เป็นทรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมได้เนื้ออะไรนะครับผม นี่ก็เป็น กำมะหยี่นะครับ รองนะครับ โอเคครับ ก็ ผมได้ผมได้เป็น เนื้อทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์ลง ลงยาแดงนะครับ ขอบน้ำเงินนะครับผม ทองทิพย์ลงยาแดงขอบน้ำเงินนะ ก็ ด้านหลังเหรียญจะเขียนว่า ทรัพย์ทวีคูณนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ เลขรหัสโค้ด สองหนึ่งหก นะครับ รหัสโค้ดสามหลักนะ สองหนึ่งหก นะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะ เป็นคล้ายๆ น่าจะเป็นยัน ยันผู้ซ้อนนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับผม ก็จะมีทอทหารนะครับ มีทอทหารด้านหลังนะครับ ทองทิพย์ ตอกคอทหารด้านหลังนะครับผม เอฟ ซี ทองประธานหรือเปล่าครับนะ น่าจะเป็นเนื้อทองประธานมากกว่านะครับเพราะว่า ถ้าเป็นทองทิพย์จะตอกทอธง อาจจะตอกทอทหารนะครับ จะตอกทอทหารนะครับถ้าถ้าทองทิพย์นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น ตอกทอธงนะครับน่าจะเป็น ทองประธานนะครับ ทองประธาน ลงยาแดงนะครับทองประธานลงยาพื้นแดง ลง ลงยาขอบน้ำเงินนะครับ ก็เหรียญจะเป็นทรงไข่นะครับผมทรงมงทรงรีนะครับแบบนี้นะ ลงยาลงยาจีวรนะครับสีส้มนะ สวยนะครับหลวงพ่อ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ชัดเจนแบบนี้นะครับเป็น เหรียญสวยนะครับเหรียญนี้ นะลงยาแดงคุยพื้นด้วยนะฮะ ลงยาแดงสวยเลยครับ วัดห้วยด้วนนะครับทานอาหารนะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะ ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมครับ ครบรอบร้อยปีนะครับ รุ่นนี้ เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยมากนะครับ ชื่อก็เป็นมงคลด้วยนะครับ รับทรัพย์นะครับ เอ่ออะไรครับเหรียญเขียนว่าทรัพย์ ทรัพย์ทวีคูณนะครับ ทรัพย์ทวีคูณ รุ่นทรัพย์ทวีคูณนะครับสวยงามนะครับรุ่นนี้ ครับ ก็รุ่นนี้เดี๋ยว มีรายการนะครับมี มีใบรายการนะครับเดี๋ยวมาดูใบรายการกันนะครับ ทรัพย์ทวีคูณนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ มีรุ่นนี้มี มีชุดนะครับชุดแถมยกลังนะครับสามชุดนะครับ มีชุดแถมยกลังสามชุดนะครับ แถมยกลังสาม ชุดอุปถัมภ์สี่เหรียญนะครับ ชุดอุปถัมภ์สี่เหรียญ เหรียญแจกในวิธีเป็น เป็นกล่องแดงนะครับ เหรียญแจกในวิธีเป็นกล่องแดงนะครับ ผู้สร้างทีมทีมงาน ผู้สร้างผู้เอ่อทรัพย์อันนี้รุ่นอะไรครับทรัพย์ทวีคูณ ผู้สร้าง ทีมงาน ทีมงานฟันน้ำนมนะ หรือว่าทีมทีมงาน ประสิทธิโชคน่าจะ อ่า ไม่รู้ว่าจะเป็นทีมทีมงานเดียวกันไหมครับแต่ว่าในหลังตลับเขียนว่า ทีมงานฟันน้ำนมนะครับผม ในลังมี อ่าลุ้นเนื้อหนึ่งร้อยเหรียญนะครับมีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินสามเหรียญนะครับนวะสามนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อปากก้าเนื้อทองประทานนะครับ ทองแดงกระไหลเงินนะครับ กระไหลเงินกระไหลทองนะครับทองทิพย์นะครับ แล้วครับผมประมาณนี้นะครับเนื้อแต่ว่าจะมี หรือว่าอาจจะมีงานซาตินมี ลงยาหลายๆสีนะครับ ก็ จะประมาณนี้ราคาลุ้นราคาลุ้นเนื้ออยู่ที่สามถึงสี่ร้อยนะครับ ราคาลุ้นเนื้ออยู่ที่สามถึงสี่ร้อยบาทนะ นะราคาออกจากวัดนะครับใหม่ๆนะ กระแสร้อนแรงนะครับ กระแสร้อนแรงนะเป็นที่ต้องการของนักสะสมพระนะครับผม รุ่นนี้นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่สวยนะหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับแล้วก็ชื่อนี่ก็เป็น เป็นมงคลนะครับชื่อ คือเหรียญน่าเหมาะกับการ เช่ามาบูชานะครับ เป็น นะครับรุ่นทรัพย์ทวีคูณนะครับ ก็ได้เช่าบูชามาหนึ่งเหรียญนะครับ นะครับ สวยงามนะครับรุ่นนี้ อักขระเลขยันต์ล้อมรอบเลยนะ ล้อมรอบเหรียญเลยนะครับผม นี่สวยมากครับลงยาแดงนะครับนะ ลงยาแดงด้วย เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะ ออกออกเดือนที่ประมาณ กันยานะครับผมเดือนกันยา นะรุ่นนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมรุ่นนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอปิดนะครับคลิปให้แค่นี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะเอารุ่นไหนมา รีวิวให้รับชมนะครับ มาทำคลิปให้รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กับรุ่นนี้นะครับ ทรัพย์ทวีคูณ